สวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้Mr.4โชว์ของครับ ของที่จะเอามาโชว์ก็คือเป็น figure ครับ figure การ์ตูนเรื่อง One Piece ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าบ้านของอาจารย์นุกเขานะครับไปกินน้ำอีก
ขอกินน้ำก่อน โอ้โห
Mr. 4.
มาแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วนะ
มาแล้ว น่าจะพร้อมมั้ง
ก็กลับเข้าสู่รายการอีกครั้งนะครับ <laughs> ของที่จะเอามาโชว์นะครับ ก็คือจะเป็น figure ของพระเอกของเราครับ ก็คือลูฟี่ครับ แล้วก็เป็นลูฟี่เกียร์
Wow.
5ด้วยครับ
เพิ่งตื่น
คือเพิ่งตื่นคืออะไรคือมึงหรืออะไร
กู ลูฟี่เพิ่งตื่นครับเพิ่งตื่นเป็นร่างนิกะ
ไออ๋อเป็นร่างนิกะเกียร์ 5นะ
ใช่เกียร์ 5ร่างนิกะ
ยังไงก็ลองไปติดตามดูนะครับผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งการรอคอยของหลายๆคนเนาะโอเคอะมาที่โมเดลดีกว่าครับเป็นงานของ WCF นะครับพีจากเพจปักเคนะครับเนื่องจากเป็นงาน WCF นะครับก็คือตัวเล็กอะเนาะทีนี้กล่องก็เลยแบบมันก็จะเล็กลงตาม
อืม
กล่องที่ส่งมาก็เป็นกล่องพัสดุทั่วไปครับแล้วก็เป็นกล่องดี อ่ะเดี๋ยวไปดูเลยไหมเป็นไงโอเค
ไป ดูเลย
เบาๆจะไปโดนกล่องใน นี่เขาแพ็คมาดีนะแน่นหนา
Wow.
ทำไมมันเล็กจังวะ
เล็กไหมเป็น WCF ไง
เล็กมากเลยนะตอนแรกกูนึกว่าตัวประมาณนี้
มัน จะเป็น มันเหมือนจะเป็นไซส์ย่อส่วนอะของค่าย Ssr Studio ครับอันนี้กล่องมันก็เล็กๆเนาะ
อืม
ไม่ได้ใหญ่อะไรครับพอดีมือ
ไม่หนักนะกำลังดี เบามาก
กำลังดีนะ
เออเบาเบา
<laughs> นี่ครับหน้ากล่องครับก็จะเป็นรูปของหน้าพระเอกเลยครับลูฟี่ร่างนิกะเนาะ
สวย
สวยอ่ะนุ๊กเปิดเลย โอ้ย
มาแล้วกล่อง
กล่องเปิดมาคือสวยเลยเนาะอ่ะนุ๊กแกะมาอ่ะนุ๊กดึงมา
มาครับ ใช่ เออ โอ้โห
เฮ้ยกล่องสวยนะ
นี่นะครับ
ว้าว
กล่องนี้นะ
เฮ้ยสวยว่ะ กล่องเอาเป็นสีน้ำเงินครับแล้วก็เป็นรูปหน้าของพระเอกของเราเลยครับลูฟี่ครับเต็มๆเลยนี่ครับโดยรอบนะ
เฮ้ย กูอยากรู้ตัวมากว่ามันโตขนาดไหน
<laughs> มึงยังไม่เคยเปิดของ WCF ใช่ไหม
ใช่แล้วรู้สึกว่ามันตัวเล็กลงกว่าเดิมมากเลยนะ
อ๋อโอเค นี่ครับมาเดี๋ยวลองเปิดข้างในดูเลยอ่ะนุกเชิญเลย
อืม แค่กล่องก็สวยแล้ว
นี่ข้างในโอ้ไม่กะโหลกกะลานะ
อ่า
นี่ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นฟองน้ำอ่ะแล้วก็เป็นสกอตเทปพันสี่ทิศครับผมสกอตเทปเขาก็จะมีแบบโลโก้เขาด้วยนะครับตัวนี้ผมพีมา 1,300 บาทนะครับไม่รวมค่าส่งนะ
โผล่มาแล้ว
ค่อยๆเปิดไงนี่โอ้
เฮ้ยมีนามบัตรด้วยเว้ย
เฮ้ยดูดีครับดูครับนี่
259นี่คือมึงอันดับที่259อ่ะ
number 259แต่ว่า
มีกี่ชิ้นอ่ะ
อันนี้จำไม่ได้ว่ามันมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะ
แต่สวยเนี่ย
จำไม่ได้บัตรเขาอะครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปของตัวพระเอกของเราเนาะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น run number ครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีทับมาให้นะแล้วผมก็ไม่มั่นใจด้วยว่ามันจะมีทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วก็เป็น worldwide ไหมหรือเป็นเฉพาะจีนเฉพาะไทยด้านในที่เปิดออกมานะครับที่เห็นเลยก็จะเป็นรูปของพระเอกเนาะ
อืม
งานเล็กมากครับตัวไม่ได้ใหญ่นะอ่ะอันนี้งานตัวแรกนะครับเป็นพระเอกนะอันนั้นเป็นอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นสายฟ้าป่ะวะ
อ๋อเป็นเหมือนเป็นฮาคิ
คล้ายๆฮาคิ
ฮาคิ
อันนี้หัวครับ หัวลูฟี่
หน้าเป็นไงบ้าง
ฉันลูฟี่นะ
ยิ้มเก่งวันนี้แน่นครับเป็นเหมือนแบบก้อนเมฆอ่ะ
นี่ฮาคิเอง
โอ้ฐานครับฐานเป็นก้อนเมฆนะครับอันนี้
โอ้ฮาคิเยอะนะเนี่ยดูดิ สามส่วนนั่นแหละฮาคิเนี่ย
ฮาคินะแล้วก็อีก2อันเป็นอะไรโอ้โห
แล้วก็ฮาคิครับ
นี่งานหมวกครับเนี่ยก็มีเท่านี้เนาะน่าจะหมดแล้วล่ะก็หมดเท่านี้นะครับอันนี้กล่องก็หมดประโยชน์ละ เดี๋ยวเริ่มจากฐานก่อนเลยนะครับฐานก็หนักครับ ฐานเป็นเรซินหนักมากหนักมากๆเลยนะเนี่ยแล้วก็จะเป็นพวก กลีบเมฆครับเยอะๆเลยแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นหน้าพระเอกครับ นี่ฐานมันนะเดี๋ยวเริ่มวางเลยครับอันนี้ปึ้งต่อจากฐานเลยเป็นอะไรต่อ
เราจะถ่ายก็
ต้องตัวแล้วป่ะ
ต้องเป็นตัว
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะจะเหมือนเป็น
นี่
เรซินใสนะครับแล้วตัวก็จะเป็นเรซินธรรมดานะครับนี่ครับให้ดู รอยแผลก็เลาะร่องอยู่นะครับ เห็นเป็น layer เนื้อนะครับเสียบเข้าไปเลยเนี่ย แค่นี้เองเล็กดีนะ
แล้วหมวกอ่ะ
หมวกก็ต้องใส่ก่อนว่า
เนี่ย
นี่หมวกเป็นหมวกฟางนะครับดูครับดูรายละเอียดเขานะ detail เขานะ เหมือนเป็นหมวกทออ่ะแล้วก็มันเหมือนเป็นดำๆตามซอกด้วยอ่ะ มันแลไม่ค่อยตรงอนิเมะเท่าไหร่เนาะ
ไม่เหมือนหมวกฟางเลยเหมือนหมวกเสือ
เนาะหมวกเสือเนี่ย <laughs> แต่ว่าเขายังไม่ทิ้งรอยที่บาร์กี้ทำไว้นะ
ไหน
นี่ไงที่ขาด3อันเห็นปะ บาร์กี้ทำขาดนะแล้วก็เชือกก็ดูเป็นเชือกนะเป็นสีน้ำตาลครับแต่ว่าไม่ได้ลง detail อะไรมาก ต้องใส่หมวกก่อนปะ
คิดว่าต้องใส่หมวกก่อน
ใส่หมวกก่อนต้องเอาหมวกใส่ก่อนนะครับแล้วค่อยใส่หัวนะแต่ว่าต้องระวังนะครับตรงนี้มันบอบบางมากเลยบอมาก
ที่จริงอ่ะเอาตัวมาก่อน
เอาตัวออกก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวมาใส่ง่ายๆ
อ๋อระวังหมวกหักนะ ตรงหมวกต้องระวังนะผมว่าลำบากอยู่นะ
หมุนหมวกหมุนหมวก
อ๋อ
เอามันติดข้างหน้า
ใช่ไหมถูกไหมอ่ะแป๊บนึงนะหมวกต้องเอาไอ้ด้านแหลมๆมาลงนะครับไอ้ปลายเชือกอะนุกระวังเดี๋ยวหัก
มันต้องต่อเข้าไปลึกกว่านี้ป่ะลองดูดิ เพราะว่าเรารู้สึกหัวไม่แน่น
หัวไม่แน่นนะ
เราต้องต่อกดเข้าไปวะ
ว่ะหัวมันแลไม่แน่นนะครับ
ต้องกด
เนี่ยมันจะมีรอยเหมือนเห็นรอยต่ออยู่เนาะ
เข้าไป น่าจะต้องกดนะ
กดเลยเหรอไม่กล้ากดว่ะ
คิดว่าต้องกดนะ
หัวพังไม่ได้
ไม่ได้จริงไง
กดไม่ได้อาจจะใส่เลยเนาะ
มันแม่เหล็กใช่ไหม
เป็นแม่เหล็กนะครับตรงตูดมันเป็นแม่เหล็กนะ แล้วตรงหัวเป็นแม่เหล็กปะนุ๊ก เฮ้ยเป็นแม่เหล็กครับตรงหัวก็เป็นแม่เหล็กรอยต่อเป็นแม่เหล็กหมดเลย โอ้ดีว่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ โอเคประมาณนี้อย่าฝืนเลยครับอันนี้เป็นแม่เหล็กปะ
ไม่เป็น
ต่อไปก็จะเป็นต่อพวกฮาคิแล้วครับนี่ดู part ใสของฮาคิครับ มันก็จะออกเหมือนเป็นแดงอะเนาะแดงแบบม่วงๆอะ
Wow.
แหลมๆนะ มันก็จะมีรูเห็นชัดเลยครับแต่เราก็ต้องมาเดาเอานะว่ารูไหน ได้ไหมเป๊ะปะ ขวาถูก ซ้ายถูกคือในรูปอะมันมีแค่4ครับ แต่ผมหาอันนี้ไม่เจอ
ลองกูหารูก่อน
ต้องหารูอะ หรือว่าที่มือวะนุก
นี่รูอยู่นี่
กูว่าที่มือ
ตรงกลางเลย
โอ้เจอแล้วครับรูอยู่หลังตูดนะครับดังนั้นก็ต้องยกเจ้าตัวพระเอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่พระเอกไปทีหลัง เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเวลาถ้าเกิดใส่ถูกมันจะพอดีอย่างนี้นะฟึบไม่ต้องดันไม่ต้องยัดเลยแต่ว่ามันไม่ใช่แม่เหล็กเนาะอันเนี้ย แล้วก็ใส่ตัวครับจบละ หัวมันกองแงกองแงกมากเลยอะ จบแล้วเสร็จ
ง่าย จบแล้ว
ปกติผมเคยต่ออย่างเช่นในตัวโปเกมอนน้ำอ่ะของ PC House อ่ะจำได้ป่ะโอ้โหนั้นน่ะต่อกัน 3-4 ชั่วโมงอ่ะ
อืม ซุยคุณ ซุยคุณ
อันนั้นสุดจริง part ก็เยอะแต่ตัวนี้ก็ part น้อยครับแล้วก็ต่อง่ายด้วยความตัวมันเล็กไงมันมีกี่ part เอง1 2 3 4 5ไอตัวฮาคิมี5ครับมีฐาน1ก็เป็นตัวก้อนเมฆเนาะหมวกอีก1เป็นเท่าไหร่
เจ็ด
7ละแล้วก็
หัว
ตัวกับหัวเป็น
แปดเก้า
9ตัวเองครับสเกลก็ตัวเล็กเนาะสเกลตัวนี้มันแค่ประมาณสูงประมาณ10เซนเองครับเป็นไงนุกสวยไหมตัวนี้
สวยนะแต่ว่าตัวมันเล็กไป
ชอบไหม
แลรู้สึกติดขัด
อ๋อมึงไม่ค่อยชอบใช่ไหมตัวมันเล็กใช่ไหม
ขัดหูขัดตาไปหน่อย
<laughs> แต่ผมมองส่วนตัวผมชอบนะครับด้วยราคาแค่ 1,300 มันถูกมากอ่ะ
แต่จริงๆนะเว้ยแป๊บนึงขอดูนี่หน่อย หน้ามันก้มไปอ่ะมันมองไม่เห็นหน้ามันเลยปะ
อ๋อถ้าเกิดจะไว้ก็เหมือนต้องไว้แบบมุมสูงๆอะเนาะเพื่อให้เราแบบสามารถมองเห็นหน้ามันอะ
เออใช่ เพราะถ้ามองในระดับสายตาคือมองไม่เห็นหน้ามันเลยหน้ามันก้มไป
มันก้มไปโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันอีกทีในช่วงให้คะแนนแล้วกันเนาะ โอเคนะครับงั้นก็ถ้าเกิดใครชอบตัวนี้นะครับก็ลองหาดูได้เพราะว่าของมันเพิ่งมาไม่นานนะครับโดยรวมผมถือว่าตัวนี้โอเคครับน่ารักแล้วก็สมราคามากๆก็ถือว่าถูกแหละก็ถือว่าถูกเลยงั้นวันนี้Mr.4โชว์ของนะครับผมและนุกก็ลาไปก่อนนะครับไว้คลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับผมจะเอาอะไรมาโชว์นะครับบ๊ายบายครับ
ครับ อืม
คะแนนก็จะแบ่งเป็น5หมวดเหมือนเดิมเป็นการออกแบบรายละเอียดการปั้นงานสีการต่อประกอบแล้วก็ความประทับใจเนาะแต่ละข้อก็พวกผมก็ให้คนละ5คะแนนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาหารเฉลี่ยเรื่องแรกก่อนแล้วก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบก่อนเลยเป็นไงบ้างนุก
ครับ
กูให้4
อืมผมอันนี้ผมให้สี่เหมือนกัน
อ๋อให้4เหมือนกันเหรอทำไมอ่ะมึงก่อนเลยทำไม
ใช่ให้สี่เหมือนกัน ผมว่าการออกแบบอะการโพสต์การตั้งท่านะผมว่าโอเคมันสวยแล้ว
เนาะสวยเนาะสำหรับผมก็คือมันดูแบบมองไปปุ๊บเนี่ยคือมันดูเป็นความอลังในความเล็กแค่เนี้ยแต่มันออกมาอลังมากนะครับแล้วก็หน้าลูฟี่อะไรเงี้ยมันแลดุดันอะแล้วก็ ด้วยการมองอย่างเงี้ยครับมันทำให้เห็นรายละเอียดเยอะอยู่ด้านหน้าก็เป็นลูฟี่นั่งอยู่ใช่ไหมครับมองด้านข้างก็จะเห็นเป็นหมวกอะนึกออกป่ะมองด้านหลังก็มีอีกมุมนึงอีกเพราะว่ามันจะมีไอ้พวกไอ้ฮาคิอะคอยช่วยให้มันเหมือนแบบมีชีวิตอะ
อืม ใช่พอไม่ฮาคิรู้สึกว่าเออมันแลไม่เรียบเลยนะมันรู้สึกว่ามันแล
มันเหมือน มัน อะไรโอเคนะ
โอเคอยู่
มาหัวข้อที่2ก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดการปั้นครับอ่ะมามึงให้เท่าไหร่
ให้สี่อันนี้ให้สี่ทำไมอ่ะ
ผมให้ 3.5 ก็เนี่ยอันดับแรกของผมเลยนะครับที่ให้นะเพราะว่าคือด้วยตัวมันเล็กเว้ยจริงๆอ่ะมันสามารถที่จะเน้นการรายละเอียดได้เยอะกว่านี้อย่างรองเท้าอ่ะเนี่ยครับไม่ได้มีเล็บไม่ได้มีซอกเล็บมาให้
อืม
ไอ้ตัวเมฆอ่ะกูรู้สึกว่ารายละเอียดมันเยอะไปอ่ะมันดูหนักอ่ะมันดูหนักไปแต่นี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับอนุว่าไงบ้าง
ที่ผมให้สี่เพราะว่าในขณะที่ตัวมันเล็กแหละครับแต่ว่ามันยังสามารถที่จะทำรายละเอียดออกมา เนี่ยดูอย่างเท้าเนี่ยมันทำได้5 นิ้วครบ5 นิ้วเลยนะแล้วก็ตรง ก้อนเมฆหรือว่าอะไรนะออร่าไอมันอะรู้สึกว่ามันสวยนะดูดิ
อายมันอ่ะ สวยจริงสวยจริงครับมันเหมือนมีสองสีไล่สีกันเนาะตัดสีกันอ่ะ
ใช่ รู้สึกว่ามันสวย ใช่ผมก็เลย ตอนแรกผมจะให้สามแต่ว่าผมก็เลยเห็นตรงเนี้ยก็เลยคิดว่าเออให้สี่ดีกว่า
อ่ะงั้นต่อไปอันดับ3ก็เป็นงานสีละ
งานสีผมให้3ครับ
งานสีผมให้ 2.5 ครับทำไมมึงให้3
รู้สึกว่าสีมันใส่ไม่เยอะเลย
มันออกขาวๆเนาะ
ใช่ มันเลยรู้สึกว่ามันไม่มีไล่ระดับสีเลยครับมันแบบอ่ะมันไล่แต่มันไล่นิดเดียว
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าด้วยตัวที่มันเป็นอนิเมะมันอะมันถ้าเกิดออกมาเป็นร่างเนี้ยทุกอย่างมันจะปรับเป็นสีขาวหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ค่อยได้ดูเนาะไม่ได้ตามเท่าไหร่ส่วนของผมงานเรื่องงานสีนะครับเขาลงสีไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะกลับมาที่รองเท้าเหมือนเดิมอ่ะงานสีเหมือนก็ปะปะครับเพราะว่ามันจะมีร่องอยู่ข้างล่างผมก็เห็นเขาก็ไม่ได้ลงสุดอ่ะแล้วก็ไอ้ตรงหมวกอ่ะ
อืม
ผมว่ามันออกเป็นหมวกชาวนาเลยอ่ะ
ใช่หมวกอันหมวกนี่ไม่สมจริงเลยครับมันไม่เหมือนหมวกลูฟี่เลย
แล้วก็เรื่องสีก็อย่างนุกบอกมันเป็นโทนออกขาวๆม่วงๆรวมไปกันหมดเลยเนาะ
เออใช่ครับ
มัน
นี่ถ้าไม่มีตัวสายฟ้าม่วงๆเข้มมานะไม่มีอะไรตัวสายฟ้าฮาคิครับ
เนี่ยตัวดึงสายตาเลยดีมากเลยเนาะ
ใช่ไม่มีฮาคิมานี่คือหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ ต่อไปก็จะเป็นงานต่อประกอบครับอ่ะงานต่อประกอบเลยผมให้3ครับผมให้เท่าไหร่
2ครับอันนี้ผมให้น้อยสุดเลย part ที่มันเล็กเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะต่อเข้าง่ายนะครับอย่างรูมันเล็กเนี่ยก็คือดันเข้าไปปิดจบเลยแต่ว่า
อ่ะ
ผมไปดูตรงหัวมันนะครับรู้สึกมันดันไม่สุด ที่จริงปกติถ้าจะเอาดีๆคือมีแม่เหล็กแล้วก็ดันเข้าไปได้คือสุด
จบเนาะต่อง่ายๆอ่ะ
ใช่แต่ดูตอนนี้คือหัวโยกนะครับหัวยังโยกอยู่เลยครับ
หรือว่าเราไม่กล้าใส่สุดก็ไม่รู้นะแต่ว่า
ผม ว่าสุดเลยนะ
ด้วยการต่อ figure ครับมันไม่ควรที่จะฝืนไงมันควรที่จะต้องง่ายกว่านั้นอ่ะ
แต่ผมคิดว่าสุดแล้วนะเพราะลองกดดูแล้วมันไม่เข้าแล้ว
ถ้าจะสุดกว่านี้เดี๋ยวป๊อกมาก็ไม่คุ้มมันอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
ส่วนผมนะครับ part งานที่เขาให้มามันต่อง่ายอ่ะมันไม่ได้ต่อยากแต่ว่าการเข้าล็อกเนี่ยครับมันจะไปเสียคะแนนตรงนั้นไงแทนที่มันชิ้นเล็กจะเน้นนิดนึงอันนี้ไปมาต่อแบบทุกอันอ่ะคือต่อยากหมดเลย
อืม
เพราะว่าหัวก็ไม่เข้าล็อกหมวกฟางนี่ก็กลัวหักไอตัวฮาคิเนี่ยแม้จะมีแค่5ชิ้นนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าต่อได้เลยอ่ะแล้วก็ตามร่องหัวเนี่ยครับผมก็เห็นแบบมีพวกรอยต่ออยู่นะมองซ้ายมองขวาก็จะเจอรอยต่อตลอดเลยครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วครับก็จะเป็นเรื่องของความประทับใจนะครับอันนี้มึงให้เท่าไหร่
ให้3ครับ
เอ้ยเหมือนกูเลยค่ะกูก็ให้3ผมก็ให้3ครับ
เรื่องราคาเนี่ยอันนี้คือผมก็โอเคนะ แต่ที่ผมให้3เพราะว่ารู้สึกว่าตัวมันเล็กไปหน่อย ใช่
ก็คือมึงไม่ค่อยชอบพวกเล็กๆแบบ WCF อะไรแบบนี้ไหม
แต่เรื่องราคาเท่าไหร่นะ 1,300 ป่ะ
1,300 1,300
ก็ถือว่า สมราคาอยู่นะแต่ว่าถ้าซื้อเองนะให้กูซื้อนะอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้
อยากชอบตัวใหญ่ ส่วนของผมนะครับจริงๆผมก็ชอบอยู่แล้วแหละแล้วก็เหมือนแบบว่าจะเฝ้าคอยเลยแหละเพราะว่ามันมี part ตัวต่อไปด้วยนะเป็นเอเนลเดี๋ยวมาลุ้นกับอันนี้
เฮ้ยก็อตเอนิวนะ
เอเนลอ่ะก็เลยมาลุ้นกับตัวนี้แต่พอเปิดออกมาปุ๊บอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็ผมเฉยๆอ่ะก็ไม่ได้แบบว้าวเวิร์อะไรมากมาย
อืม
แต่ว่าด้วยการดีไซน์การออกแบบอะไรของเขามันโอเคแต่ถามเรื่องความคุ้มนะครับผมมองว่ายังไงก็คุ้มนะตัวเนี้ยเพราะว่า 1,300 เองอ่ะถูกมากแล้วก็
อืม
part ที่ให้มาเป็น detail มันมีหลายตัวใช่ไหมมันก็ให้เราต่อสนุกได้อ่ะ แล้วก็สามารถไปตั้งตู้โชว์ได้แบบ ไม่เขินนะครับตัวนี้ถือว่าสวยอยู่นะ
ใช่
แล้วก็มีการ์ดมาให้ครับแล้วก็เป็น run number อย่างน้อยๆก็ยัง run number มาให้นะครับก็ยังรู้ว่าเราได้ตัวที่259นะ
แสดงว่านี้ต้องเก็บอีกเยอะใช่ไหม เดี๋ยวต้องมีเอเนลมีอุซบมีนามิมีอะไรเยอะแยะหมดเลย
เออก็คิดอยู่ ก็ ค่ายนี้เขาจะชอบทำเป็นในสเกลนี่แหละ WCF อ่ะก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะทำอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็กูก็ไม่รู้ว่าตัวนี้กูจะเก็บยาวต่อไปไหมเออแต่ว่าด้วยนะตอนนี้ก็อยากเก็บ อยากให้มันครบ part เวลามาเรียงอ่ะมันจะได้สวยๆไง
ใช่ถ้ามันเยอะจะได้สวย
เออ ในช่วงของการให้คะแนนนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ
Mr. 4.
แล้วก็คลิปนี้นะครับพิเศษนิดนึงนะครับ พอดีผมได้กล่องใส่โมเดลมาจากร้าน Little House นะครับ เดี๋ยวจะลองเอามาใส่งานของลูฟี่ตัวนี้พอดีเลยครับ ลองดูครับว่าสวยไหมโอ้ยเอ้ยหุย
เฮ้ ย อ่า
เฮ้ย สวยนะอ่ะเอาวางข้างบนไหม
เดี๋ยวต้องมีนี่เลยต้องมีนี่
นี่ เฮ้ยไม่แย่นะนี่ โอ้โห วางได้เลยเหรอ
อันนี้ นี่ Wow.
เฮ้ยหุยสุด
โอ้งานใหม่กริบ
กิฟเลย นี่ครับแกะเรียบร้อยครับผม เป็นไงฮะ โอ้ยโคตรสวยอ่ะ
จับ จากเท่าไหร่1,300
จาก1,300กลายเป็น15,000เลย
หมื่นเอ้ย17,000
ก็จะสวยจริงครับ กล่องเขาสวยนะ
อืม
แล้วก็เป็นงานแบบงานไม้อะออกเป็นเทจอะ
ใช่สวยสวย
เออออกเขาเรียกอะไรมินิมอลใช่ไหมวางโชว์นี่สวยๆเลยครับ สวยมากๆโอ้ดู มันทำให้งานมันแลแบบเด่นขึ้นมาเลยเนาะ
อืม
โอ้สวยจริงครับ สวยมากสวยมากดูครับเนี่ยรอบด้านเลย ว้าว ยังไงก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ ฝากร้านไปด้วยนะครับ ร้าน Little House นะครับ